สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็คือคลิป Random Love Message นะคะ ที่จะใช้แค่ไพ่ข้อความเนาะ น้ำจะเน้นไพ่ข้อความให้นะคะ ในส่วนที่เขาอยากบอกเพื่อนๆ แล้วก็จะเช็คพลังงานของเขาด้วยว่าเขาเป็นใครนะคะ ส่วนในฝั่งของเราสามารถดูได้ทุกราศีเลย แค่ดึงดูดเข้ามาเจอนะคะ คลิปนี้ก็อาจจะเป็นของเพื่อนๆค่ะ แต่ต้องย้ำนะคะว่ามันไม่ได้ตรงกับทุกคน ขอให้เพื่อนๆ รับเอารับฟังแต่พลังงานที่ดีๆนะคะ กลับไปเท่านั้น มาถ้าเกิดเพื่อนๆพร้อมแล้วนะคะ ก็จะไปเริ่มกันเลย มาเรามาดูพลังงานของคนคนนั้นกันนะคะว่า เขาเป็นใคร ต้องการสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆคะ ขอลักษณะของเขาหน่อยค่ะ Six of Swords นะคะ เขาอาจจะเป็นคนที่อยู่ทางไกลนะคะ แบ่งเป็น2กรณีเนาะ1นะคะ ก็คือคนที่อาจจะ อยู่ไกลกัน ต่างที่ต่างอำเภอต่างจังหวัดหรือว่าต่างประเทศนะคะ ส่วนในบางท่านเนี่ย อาจจะเป็นกรณีที่มีการ move on จากกันไปแล้ว เขาอาจจะเป็นฝ่าย move on ไปจากเรา หรือว่าเราอาจจะเป็นฝ่ายที่ move on ไปจากเขานะคะ Chariot นะคะ เป็นคนที่ มีความแตกต่างกันนะคะ น้ำรู้สึกว่าเป็นพลังงานของชาวต่างชาติได้นะคะ หรือว่า อาจจะเป็นคนไทยที่อยู่ไกล มีระยะทางต่อกัน หรือถ้าไม่ได้อยู่ไกลจริงๆนะคะ ก็อาจจะมีการเดินหันหลังจากกันไปแล้ว แต่เหมือนมีพลังงานที่อยากจะพุ่งกลับเข้ามานะคะ The Chariot อันนี้น่าจะเป็นไพ่ The Lover The Lover นะคะ เขาเหมือนกับเขาคิดถึงอะค่ะ 7เหรียญนะคะ รอคอย คนคนนี้รอคอยนะคะ The World นะคะ รอคอยการเริ่มต้นใหม่ ใต้สำรับนะคะ 1ดาบชัดเจน <laughs> ใต้สำรับอีกก็เป็นแบบ การเข้ามานะคะ เพื่อ ขอโอกาสในการแบบ ได้ให้ความรู้สึกนะคะ น้ำรู้สึกว่าเนี่ยเหมือนเขาอยากวนเวียนกลับมานะคะนี่เป็นพลังงานของ energy ที่จะพุ่งกลับเข้ามา แต่เหมือนอยู่ในจุดที่เขายังต้องรออยู่ แบบรอเวลา ให้โชคชะตาค่ะ มันมีการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น รอเวลาที่จะกลับมาเพื่อขอโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ ชัตเตอร์ใหม่นะคะ เขายังคงแบบ หลงไหล รู้สึกแบบ เนี่ย เป็น energy ที่เขาไม่เคยลืมนะคะ มันมีความดึงดูด มีแบบ แรงเสน่หาต่อกันนะคะ ไพ่ The Lover เนาะ ดึงดูดกันและกันนะคะ เหมือนเขาไม่สามารถลืมเพื่อนๆได้ และอยากที่จะกลับมา เดี๋ยวเราจะไปขยายกันแค่นิดหน่อยนะคะ เพราะว่า วันนี้น้ำจะเน้นไพ่ข้อความให้เนาะ โอเค พลังงานของเขาอาจจะมีชาวธาตุดินนะคะ กันย์พฤษภมังกร เมถุนตุลกุมนะคะ กรกฎ กันย์พฤษภ ธนู น้ำจะขยายแค่บางใบนะคะ เดี๋ยวเรามาดูไพ่หนึ่งดาบนะคะ ใบสรุปมาบอกอะไร ในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ The Moon นะคะ อะไรที่มันเคยคลุมเครือ ไม่ชัดเจน ไม่มีคำตอบ เดี๋ยวเพื่อนๆจะได้คำตอบ ทุกอย่างมันจะชัดเจนขึ้นนะคะ แต่เหมือนกับเขายังต้องรอเวลาอยู่ แต่เขามั่นใจว่าเขาจะทำให้ทุกอย่างชัดเจนแน่นอน ความสัมพันธ์นี้จะถูกแบบ ปลุกขึ้นมาใหม่นะคะ เขาจะกลับมาให้ความชัดเจน เนี่ย โอ๊ย จริงๆด้วยค่ะเนี่ย หนึ่งเหรียญหนึ่งดาบนะคะ ความจริงจังในความสัมพันธ์ ใต้สำรับเป็น6ถ้วยนะคะ การหวนกลับมาด้วยความรัก และ การกลับมารอบนี้เขาจะทำทุกอย่างให้ชัดเจน และเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่ดีด้วยนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญเนาะ โอเค เดี๋ยวทีนี้นะคะ เราก็จะไปเน้นไพ่ข้อความกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันที่ไพ่บอกได้ไหมในใจเธอก่อนเลยนะคะ ขอแมสเซจจากคนคนนี้ค่ะว่าเขาต้องการสื่อสารอะไร วันนี้น้ำจะล้วงไปเลยนะคะ ขอเก็บคุณไว้ในใจ <laughs> ขอสักครั้งได้ไหม 18 บวกนะคะ ก็มา เจ็บในใจแต่บอกคุณไม่ได้ ไม่เป็นไรเนาะ เดี๋ยวค่อยจัดก็ได้นะคะ เดี๋ยวมันจะช้า <laughs> เมื่อไหร่คุณจะรักฉันสักที สักที <laughs> มาคุยกันดีๆนะ ทำให้ฉันแค่นี้ไม่ได้หรอ โอเค ไพ่ชุดต่อไปนะคะ เป็นไพ่ภาษาอังกฤษเนาะ ชุดนี้นะคะ ขอแมสเซจจากเขาค่ะ เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันทีเดียวนะคะ เราจะเปิดไพ่ข้อความก่อน คุณและฉันยังเด็กเกินไปนะคะ อาจจะเป็นช่วงเวลาที่ได้เจอกันตอนนั้น อาจจะมีความคิดที่แบบเด็กๆหรืออะไรแบบนี้ค่ะ หรืออาจจะอายุยังน้อยอยู่ ฉันรู้สึกถึงคุณ แม้ว่าเราจะอยู่ห่างกัน คุณสามารถเข้าใกล้ฉันได้มากกว่า ใครๆอะไรเงี้ยค่ะ เหมือนกับเพื่อนๆเป็นคนเดียวที่สามารถเข้าใกล้เขาได้ เขาอาจจะเป็นคนที่ไม่ได้เปิดใจให้ใครง่ายๆ ฉันมองหาคุณในทุกๆที่นะคะ energy ของคนที่แบบ ถ้ามีโซเชียลกันเขาก็มาตามส่องนะคะ <laughs> หรือว่าไปที่ไหนก็นึกถึงแต่เพื่อนๆนะคะ อยากเจอ บางเวลาฉันก็ ตื่นขึ้นมาคิดเรื่องเกี่ยวกับคุณนะคะ บางคืนนะคะ เขาก็แบบ ตื่นขึ้นมากลางดึกนะคะ แล้วอยู่ๆก็คิดถึงหรือว่านึกถึงเพื่อนๆนะคะ คุณไม่รู้หรอกว่ามันยากแค่ไหนที่ฉันต้องปล่อยคุณไป ฉันรู้ว่าฉันกำลังทำอะไรอยู่ ใต้สำรับนะคะ ฉันไม่สามารถหยุดคิดถึงคุณได้ เหมือนกับไม่สามารถหยุดคิดอะไรที่มันเกี่ยวกับเพื่อนๆได้อะค่ะ ง่ายๆก็คือแบบคิดถึงอยู่ตลอดนะคะ <laughs> ต่อไปนะคะ เป็นไพ่ชุดนี้ นี่ อุ๊ย น้ำขออนุญาตใช้ไพ่ชุดนี้ก่อน นี่นะคะ เราจะสลับภาษาไทยกับภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้จะเน้นๆให้แบบจุกๆนะคะ <laughs> ขอเมสเซจจากเขาค่ะ Unblock นะคะ ใครที่บล็อกกันเนาะ ก็มีเกณฑ์ว่าจะมีการปลดบล็อกกันนะคะ แต่ใครที่ไม่ได้บล็อกเนี่ย ก็อาจจะหมายถึง การเปิดใจนะคะ เรากำลังจะตัดสินใจเลือก และไพ่หนึ่งดาบนะคะ น้ำรู้สึกว่าเขาเลือกเพื่อนๆนะคะ พูดไม่เก่งแต่ก็ชอบเธอจริงๆนะ อยากเจอเธอเร็วๆ ดูแลตัวเองดีๆนะ I do love you นะคะ เขาย้ำนะคะว่าเขารักเพื่อนๆจริงๆ ฉันรักคุณ ใบสุดท้าย ชีวิตเธอที่ไม่มีเรา มันดีหรือเปล่า ใต้สำรับนะคะ เขาบอกว่าให้เวลาเขาหน่อยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นไพ่ชุด Hermit น้อยนะคะ น้ำขอ message จากเขาค่ะ เขาอยากบอกอะไรเพิ่มเติม เขาบอกว่าเขาสามารถทำอะไรก็ตามแต่นะคะ เพื่อเพื่อนๆได้นะคะ ฉันทำได้ทุกอย่างนะคะ <laughs> ไฟสะท้อนต้องขออภัยนะคะเพื่อนๆ ฉันต้องการคุณแบบ ทั้งหมดทุกเวลาค่ะ เขาต้องการเพื่อนๆนะคะ ตลอดเวลาเลยตอนเนี้ย ได้โปรดให้เวลาฉัน เพราะฉันไม่เคยรู้สึกแบบนี้มาก่อน เขาไม่เคยรู้สึกแบบนี้กับใครเลยนะคะ เขาเลยขอเวลาให้เขาได้แบบ จัดการ ความรู้สึกตรงนี้ก่อนนะคะนี่ โอ้โห ออกมาย้ำกันเลย1เหรียญนะคะ การเริ่มต้น เขาอยากเริ่มต้นใหม่กับเพื่อนๆนะคะ และเป็นการเริ่มต้นใหม่ที่รู้สึกแบบจริงจังด้วย เหมือนเขาแบบ เนี่ยไพ่ออกมาเชื่อมกันมากนะคะ เหมือนเขาแบบ คิดเกี่ยวกับอนาคตของความสัมพันธ์นี้อะค่ะ เขาคิดว่าในอนาคตเนี่ยแบบ เขาจะทำยังไง กับเพื่อนๆ จะต้องเริ่มอะไรยังไง เขาคิดไว้หมดแล้วนะคะ แต่แค่กลัวนะคะนี่ ฉันกลัวการที่จะพูดคุยกับเธออะไรประมาณเนี้ย ครอบครัวของคุณแบบ เขากลัวว่าครอบครัวของเพื่อนๆจะไม่ชอบเขานะคะ และเขาสงสัยว่าเพื่อนๆแบบ คิดอะไรเกี่ยวกับเขาบ้างไหม เหมือนกับที่เขาคิดเกี่ยวกับเพื่อนๆนะคะ ใต้สำรับนะคะ เขาอยากรู้ว่าเพื่อนๆรักเขาหรือเปล่า รักฉันหรือเปล่า สำรับสุดท้ายในวันนี้นะคะ น้ำจะใช้เป็นไพ่ แฮนด์เมดนะคะเพื่อนๆ ไพ่วงกลมในตำนาน <laughs> ที่น้ำทำขึ้นนานแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเมสเซจจากเขากันเนาะ โอเค อย่าหายไปไหนนะ รู้สึกผิด คนเดียวที่เราชอบมีแค่เธอ นิ่งเพราะรู้สึกนะคะ เขาบอกว่าถึงเขาจะนิ่งนะคะ แต่จริงๆเขารู้สึก คุณมีอิทธิพลกับใจฉัน <laughs> เขาบอกว่าเขาเป็นทาสรักของเพื่อนๆนะคะ เธอน่ารักมาก ใต้สำรับนะคะ มีคน move on เป็นวงกลมนะคะ เขา move on เป็นวงกลม แล้วก็ใต้สำรับอีก รออยู่นะ แถมให้อีก2ใบนะคะนี่ ภาพจำ แล้วก็ คืนนี้อย่าลืมฝันถึงกันบ้างนะ แสดงว่าเขาฝันถึงเพื่อนๆนะคะนี่ ประมาณนี้นะคะ วันนี้จะมีเพลงให้ด้วยนะคะ แต่อาจจะเป็นเพลงเก่าๆนิดนึงนะคะ เพราะน้ำยังไม่ได้ทำเนาะ น้ำสุ่มหยิบสำรับนี้ขึ้นมาให้นะคะ อาจจะตรงบ้างหรือไม่ตรงเลยนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเพลงของฝั่งเราหรือฝั่งเขาก็ได้ อย่าไปอินหรือซีเรียสเนาะ ลองเปิดใจนะคะ เข้าไปฟังก่อน ถือว่าได้ฟังเพลงสนุกๆจากน้ำแล้วกันเนาะ มาขอเพลงจากเขาค่ะ ฝันถึงแฟนเก่านะคะ Three Man Down เพลงหยุดนะคะ หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้ <laughs> เพลงลมนะคะของพี่หนุ่มกะลา เพลง Move On นะคะของปราโมท เหมือนจะ move on ไปแล้วนะคะ แต่เขา move on เป็นวงกลมนะคะ คนคนนี้ <laughs> เพลงวิทย์นะคะ กลับตัวกลับใจ อ่ะ น้ำขอเพลงนะคะ ภาษาอังกฤษแค่4ใบพอเนาะ จากเขานะคะ It's not goodbye นะคะ เขาบอกว่ามันยังไม่ถึงเวลาที่ต้องแบบ จากกันจริงๆนะคะ เพลงเนี้ย ลองไปฟังในฉบับแปลไทยดูนะคะเพื่อนๆ เพลงซูก้านะคะของ Maroon 5 Say Yes นะคะ เกาหลีก็มา <laughs> อีกหนึ่งใบนะคะ เป็นเพลง Hard Feeling นะคะ Hard Feeling โอเค ก็จะประมาณนี้นะคะเพื่อนๆ วันนี้ก็น้ำไม่ได้เปิดไพ่ออราเคิลให้เนาะ แต่ก็ขอให้ทุกคนนะคะ สมหวังในความรัก เข้ามาฟังเพื่อเป็น guideline นะคะ หากใครที่มีรักที่ดีอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้รักษาความรักดีๆไว้ ส่วนใครที่ยังไม่มีแฟนก็ขอให้ได้เจอคนที่ดีจริงๆนะคะ ให้พลังงานนี้เป็นเพียงแค่ guideline สนุกๆของค่ำคืนนี้ก็พอ โอเคค่ะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขในความรัก ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป วันนี้ก็บ๊ายบาย